และนี่ก็คือ อี พี พิเศษในการแกะกล่องจุ่มลาบูบูที่กวางโจวเพราะว่ามาถึงที่แล้ว land ของ Pop Mart นะครับ นี่แต่เราซื้อเซตนี้มาเลยเป็นเซตลาบูบูเซต Tasty Fruity นะอะไรเป็ดเหรอ มีเป็ดด้วยเหรอ น้องเลมอนมีอ่างอ่างน้ำอ่างน้ำเลมอนและเป็ด น้องส้มนะครับตัว โอ้ดู detail ดิ ให้ให้ดูตรงสตรอเบอรี่ข้างหลังนี้มีก้อนเมฆด้วยอ่ะ อุ้ยตัวนี้จะลุ้นหรอว่า secret หรือเปล่า คือตอนนี้ออกครบทุกตัวแล้ว ของสุดท้ายเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่ามันคือ secret หรือไม่ น้องหลับ ขอให้เป็น secret มีดาบไหมมีดาบไหม นี่ร้านเต้าหู้เหม็นคนต่อคิวเยอะมาก คุณนาร้านขายพายทุเรียนอีกแล้ว พิซซ่าทุเรียนนะคุณนา
尝一口番小榴，感受芝士榴莲饼的醇厚口感。
พิซซ่าทุเรียนคุณนา ทุกคนแล้วเราก็มาต่อที่ร้านเฮทีกันนะ เฮทีแต่เรากินกาแฟเพราะว่าอยากกิน มีคนทำคอนเทนต์ ทำคอนเทนต์ทั้งงาน ถ้าใครดู ไอ จี เราก็คือ story จะเต็มไปด้วยอาหารที่มาจาก ไอ จี น้องน้องนอนนะจ๊ะ เออ เอาดิ เฮที
怎么卖的？
อัน
葫芦的十块，草莓的十三，看你要哪？
草莓。
อันนี้ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ภาษาไทยไม่
มันคืออะไร มันทำมาจากอะไร
ก็ เป็น
มัน
那个这个是那个糯米的是吗？
不是，
糯米粉吗？
不是马蹄粉。
马蹄粉啊，เป็นแป้ง อะไรแป้งแห้ว
แป้งแห้ว
要草莓啊，要山楂草莓，一个这个是不是？
เป็นแป้งแห้ว
二十三。可以了，谢谢啊，
เชียร์เชียร์
谢谢，我这里很多泰国来的。
เชียร์เชียร์อ่ะพี่พี่นกเปิด นกเปิด โอ้ย มาม่านะ
谢谢。
อืม
พี่โน้ไปสองอันเลย
อืม อ่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ห้างชื่อว่าเถาเถาจื้อ เถาเถาชื่อปะ
ไม่ทางเขาจีคือเป็นร้านอาหาร
อ๋อร้านอาหารแล้วนี่ชื่อห้างทีมออ๋อทีมอเป็นที่ตั้งของ Pop Mart ที่กวางโจวนะครับด้านหลังเรา เดี๋ยวเราจะไปลุย Pop Mart กัน ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปจุ่มจะดูซิมีอีบูไหม ไม่มี อ๋อไกด์เราบอกไม่มี มีสิมันต้องแบบเราต้องโชคดีไงแบบ เออคนที่นี่เขาไม่ค่อยเก็บหรอ ไม่ค่อยซื้อหรอ
ไม่ค่อย
เดี๋ยวเราไปลองดู
ที่เห็นคนคนไทยซื้อเยอะ
คนไทยซื้ออย่างเดียวใช่ไหม เนี่ยอันเนี้ยเมื่อวานกินไอ้ขนมปังอันเนี้ยที่ร้านอาหารนะอร่อยมากเลย เอาไปไหนกันหมด วายทุกคนเข้ามาในห้างแล้วจ้าอยู่ข้างห้างเสี่ยวมี่เลยชั้นหนึ่งเลยร้าน Pop Mart ไปลุยจุ่มกันดีกว่า วายทำไมร้านเล็กจัง ไม่เราต้องไปให้นั่นเขาดีไซน์มาอุ๊ยวันนั้นน้อยหนึ่งกับฟุกกะล่อนน่ะจุ่มตัวหนึ่งทั้งกล่องไปนี่เว้ย ไปเปิดในไลฟ์ นี่ตัวน้องเนี่ยน้องกระดาษน้องกล่องกระดาษ
เก่งดิเก่งกำไรไว้
ง่ายตัวนั้นก็ดังนะไอตัวนั้นก็ดัง
เก่งกำไร ให้ดูปะ
这个有拍出来的吗？
คอลเลกชันไหนอ่ะ
ไม่มี
没有太样。
เนี่ยข้างหลังเนี่ย
อ่าเนี่ยไม่ใช่ลาบูบูหรอ
ไม่ใช่
เนี่ย
ใช่แต่มันไม่มีของปะ นี่ไงมีตัวเท่านี้
เอาดิ
บ้าอันนี้คืออะไรอ่ะรุ่นใหม่เหรอ
ไม่รู้ตัวติด
อ๋อ
ทำไมพี่โจไปยกกล่อง
มันได้ครบทุกตัว ตัดใจเอาครบทุกตัว
This one for Pepsi, okay?
Yeah.
ทุกคนดูน้องเราดิน้องเรามันซื้อลาบูบูยกเซต ดูซื้อเพิ่มด้วย นี่คนนี้ซื้อ คนไหนคนนั้นซื้อ
ก็อะไรบ้าง
คนนี้ซื้อเป็นลาบูบูคอลเลกชัน fruit ก็คือ
มิกฟุต
mix fruit T-pop ปะเนี่ย mix fruit
แต่มีตัวอื่นด้วยนี่
ชื่อ Tasty Collection Tasty ก็คือทั้งหมดคอลเลกชันนี้จะมีทั้งหมดกี่ตัวนะโจ
สิบ
สิบสองสิบเอ่อมีสิบเอ็ดตัวแล้วก็มี
สิบเอ็ดบวก secret
secret หนึ่งตัวมี
ใช่ป่ะต้องมี secret
แต่เราแต่เราไม่รู้ว่าเราจะได้หรือเปล่าไง
กล่อง
นี่ fruit ใช่ป่ะ fruit คือกล่องนี้
เอ๊ะอาจจะไม่มี
fruit คือกล่องนี้เราซื้อแยกมาให้หลานตัวนึง
ต้องมี ก็มันไม่โชว์
เนี่ยมันก็จะมีทั้งหมด
เดี๋ยวอันนี้
สิบเอ็ดตัวบวกหนึ่ง secret
อันนี้สุ่มมา
เดี๋ยวเราจะไปสุ่มให้ทุกคนดูนะ
อันนี้ชื่ออะไร
A few moments later.
โอเค และนี่ก็คือ อี พี พิเศษในการแกะกล่องจุ่มลาบูบูที่กวางโจวเพราะว่ามาถึงที่แล้ว land ของ Pop Mart นะครับก็เพิ่งไปเอามาเมื่อกี้จาก Pop Mart ที่กวางโจวนะอยู่ที่ห้างทีมอใครมากวางโจวก็แวะไปได้แต่ถ้าจะหวังแบบพวกเซต มาการองอะไรพวกเนี้ยก็ไม่มีนะอันนี้เป็นเซตใหม่ไม่เคยเห็นเหมือนกันเป็นคอใหม่ ก็จะมีตัวที่ซื้อยกกล่องมาก็เป็น Fruit Tasty ตัวนี้อันนี้อันนี้อันนี้ไม่แกะ อันนี้ยังไม่แกะนะจ๊ะ อันนี้ก็สวยน่ารักตัวอะไรไม่รู้ซื้อฝากเพื่อน นี่แต่เราซื้อเซตนี้มาเลยเป็นเซตลาบูบูเซต Tasty Fruity นี่ เดี๋ยวเรามาแกะกันแล้วก็เนี่ยถ้าตัว Tasty Fruity แกะออกมามันก็จะเป็นกล่องนี้มันก็จะมีอยู่สิบสองตัวรวม secret เออนั่นแหละมามามาเดี๋ยวแข่ง มาเอ่อมีคนมาช่วยแกะน้องๆนะครับ อี พี นี้แล้วก็มี คอนี้คอสเปซน่ารักมาก สิบสองตัวเหมือนกันแต่อันนี้ซื้อฝากคนอื่นนะไม่ได้ซื้อยกกล่องก็เดี๋ยวไม่แกะ แล้วก็มีคอนี้ The Monster Mischief Diary เป็นลาบูบูสไตล์แบบ กามเทพมาดูสิน่ารัก อ่ะมา เริ่มขออนุญาตนะจ๊ะ ขออนุญาตแกะ เราจะไม่มีอุปกรณ์เหมือน อ่ะบอกราคาก่อนนะทุกคนกล่องยกกล่องลาบูบูคอนี้แปดร้อยยี่สิบแปดหยวนหรือประมาณ สี่พันสามร้อย บาท นะจ๊ะ ขอบคุณสปอนเซอร์ชิโรอิ ขอบขอขอบคุณสปอนเซอร์ชิโรอิ มาณที่นี้ด้วย กรีดก่อนเราไม่ได้มีอุปกรณ์กรีดเลยเราก็ใช้กุญแจบ้านที่พกมาด้วย ในการแกะ อุ๊ยน้องน่ารักมาก โอ้แล้วก็แบบเป็นไอ้นี่ถ้าไม่ถ้าเก็บกล่องไว้มันใช้เป็นแบบมีหูหิ้วด้วย แกะดีๆกัน นี่อ๋อมันเปิดอย่างนี้เลยแล้วเราทำเป็นเหมือนกล่องกับไอ้กล่องอย่างเงี้ยสามเหลี่ยมแล้วก็หิ้วได้ด้วยถ้าพับดีๆนะแต่เราจะยังไม่ทำเดี๋ยวเราจะ เปิดมาก่อน นี่เขาก็จะมีการ์ดมาให้ว่าในกล่องนี้จะมีตัวอะไรบ้าง
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
สิบสองตัวครบแต่เราต้องมาลุ้นว่ามันจะมีตัวซ้ำตัวหนึ่งไหม หรือว่ามันเป็น secret เราขอให้ได้ secret secret มันเป็นแบบไหนอะ secret คอนี้เป็นตัวไหน secret มัน มันให้ดูแต่ ใส่เหมือน มีดาบอะ secret ถือดาบตัวไหนออกมาถือดาบมีอุปกรณ์เป็นดาบก็คือตัว secret นี่นะอันนี้นี่คือคอ ฟรุต เริ่มเลยเร็วๆน็อตเอาคนละกล่องเลยแกะเลย จุ่มจุ่มเลย เอาเลย มา เอา คนละกล่อง สิบสองตัวดูกันไปยาวๆนะจ๊ะ มาแล้วตัวแรก อ่ะ รู้แล้ว มาแตงโมเลยตัวแรก ขาเป็นแตงโม นี่เขามีการ์ดดูที่การ์ดก็ได้ อ่าได้น้องปิดตาตีแตงโม อ๋อได้น้องปิดตาตีแตงโม แกะดูไหน
นี่เป็นโคโคนัท
อ๋อได้น้องติดเกาะ ไหนน้องติดเกาะเป็นตัวไหนขอดูการ์ดหน่อย อ๋อน้องน็อตน็อตได้น้องน้องติดเกาะอุ้ยน้องติดเกาะตัวสีฟ้า นี่ น้องติดเกาะ แกะแกะแกะมาประกอบ
เออ เออ
อ่าน้องตีแตงโม น้องตีแตงโมแล้วก็มีอุปกรณ์ มีอุปกรณ์สองอย่างเป็น ไม้ไม้ตีแล้วก็ติดเกาะแล้วตีแตงโมเล่นอย่างงี้ ไหนอู้ของน้องน่ารัก ของมันมีชื่อด้วยนะ ไอตัวติดเกาะชื่อน้องโคโคนัท
โคโคนัทโอ้ โคโคนัท
ตัวนี้ชื่อโคโคนัทส่วนตัวแตงโมนี่ชื่อน้องวอเทอร์เมลอนน้องแตงโมโอ้โอเค เราต้องติดไหมอะ เอาเดี๋ยวเอามาตั้งใช่ไหม ได้แกะเลย เนาะถ้าแกะเสร็จแล้วแกะตัวต่อไปเลยเพื่อความรวดเร็ว อ่านี่น้องตีแตงโมน้องวอเทอร์เมลอนก็จะเป็นอย่างนี้อ่าน่ารัก cute ๆโอเค ได้แล้ว สองตัวน้อยเริ่มเลยตัวที่สามเพื่อความรวดเร็วเรามีตั้งสิบสองตัว นะ คลิปนี้ที่จะเป็นคลิปที่ยาวมากเชื่อฉัน แกะก่อนเลย ได้ตัวไหนข้างหลังอีกปีฝั่งหนึ่งดี ไม่หมายถึงอีกฝั่งหนึ่งของอันนี้สิ
อ๋อ
เอ้าเฮ้ย
ตัวหน้าปกเลยอะ
อ๋อได้ตัวหน้าปก ชื่อน้องว่าน้องเลมอนอ๋อน้องได้ตัวแรกเลยน้องเลมอนส่วนอันนี้คือตัว เราได้เชอร์รี่
อุ้ยน่ารักจังอะ
ไหนเราได้เชอร์รี่เราได้เชอร์รี่ เชอร์รี่ น้องเชอรี่อยู่บนอยู่บนสวนเชอร์รี่ เจ้าลูก เหล่าลาบูบู นี่น้องเชอรี่ก็คือน้องปลูกเชอรี่นะจ๊ะ โอเคตัวที่สามตัวที่สี่ได้แล้ว อันนั้นอะไรเป็ดเหรอมีเป็ดด้วยเหรอ
ใช่มีเป็ด
อ๋ออยู่บนอ่างเลมอน นี่น้องเลมอน อุ๊ยน้องเป็ดหล่น น้องเลมอนมีอ่างอ่างน้ำอ่างน้ำเลมอนและเป็ด น้องเลมอน น่ารัก น่ารักตั้งไว้ก่อน ขึ้นมาโชว์ เลมอนเลมอนต้องเบาๆ อันนี้ได้อะไร
ได้
ตัวไหน
Orange
ฮะ
Orange
น้องออเรนจ์น้องส้มอ๋อน้องเดินบนส้ม อ๋อได้น้องเดินบนส้มนี่ อ่า โอ้เป็นน้องใส่ชุดเม็กซิกันเหรอ แล้วไหนส้มอ๋อนี่น้องใส่ชุดเม็กซิกันใส่หมวกเม็กซิกัน มากมาก ของเราได้เปิดมา หุยได้น้องพีช อุ้ยน้องตัวสีขาวเกือบ secret secret ไม่ออกสักที นี่ได้ตัวนี้น้องพีช น้องพีช น้องพีชมีนกสามตัว น้องส้มต่อมาแล้วเป็นอย่างนี้น้องส้ม น้องส้มนะคะ เดินบนส้ม น่ารัก น่ารัก น้องพีช น้องพีชสีสวยนะ สีเงินเงินขาวๆเออน้องพีชสีสวย
เฮ้ยสวยจริง ชอบตัวนี้
เออชอบตัวนี้เนาะ น่ารัก secret ยังไม่ออกเลยอ่ะไหน อ๋อ น้องลูกแพร น้องลูกแพรก็สีขาวเหมือนกันปะ เออน้องลูกแพรก็สีขาวแต่ใส่เสื้อ น่ารัก แต่น้องลูกพีชเนี่ยต่อต่อเยอะ แต่ขอต่อน้องลูกพีชก่อนนะ เอาต่อไงวะ สามตัว น้องลูกพีชก็ต่อเยอะอยู่ อู้น็อตต่อเร็ว ลุ้นหน่อยลุ้นหน่อยตื่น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 ถ้ามีดาบก็คือตัว secret เลยนะ เกรฟเหรอ
ใช่
อ๋อน้องเกรฟน้ององุ่นเหรอ แต่น้องพีชน่ะ น้องพีชต่อเยอะอะ น้องเกรฟก็สีสวยนะสีม่วงอะอ๋อเหยียบบนถังไวน์เออนี่น่ารัก น่ารัก เยอะมาก น้องพีชคือรายละเอียดเยอะเวอร์ ตัวที่สาม เนี่ยเพิ่งเสร็จน้องพีชน็อตไปสามตัวละ แกฉันเพิ่งเสร็จน้องพีชน้องพีชนั่งดูนกนี่ไงน้องพีชนั่งดูนก รายละเอียดเยอะเวอร์
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่เหรอ
ใช่ครับ
น็อตเปิดได้สตรอเบอรี่ เออแต่ยังไม่ได้โชว์น้องเกฟเลยน้องเหยียบ น้องเหยียบเหยียบถังไวน์เออดูใส่ฟองไง นะน้องนี่ต้องมาจาก อ่าทางตอนตะวันตกของฝรั่งเศสนะ มีไร่ไวน์เยอะอุ้ยอุ้ยองุ่น โอ้ยสตรอเบอรี่ก็น่ารัก โอ้ดู detail ดิให้ให้ดูตรงสตรอเบอรี่ข้างหลังดิมีก้อนเมฆด้วยอ่ะ เออ เออนี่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  เออนี่นี่นี่เออน่ารักน่ารัก ต่อครับ จะมี secret ไหมเนี่ยกี่ตัวละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองตัวสามตัวสุดท้ายจะมี secret โจโจ้มาจุ่มสักตัวไหม เผื่อจะแบบจุ่มแล้วได้ secret ต่อแล้วนะต่อเลยไม่รอแล้วนะ อุ้ยได้น้องได้น้องนอนหลับ
Pineapple ใช่ปะ Pineapple
Pineapple อุ้ยแล้วตัวสุดท้ายอุ้ยตัวนี้จะลุ้นหรอว่า secret หรือเปล่าคือตอนนี้ออกครบทุกตัวแล้ว ตอนนี้ออกครบทุกตัวแล้ว เหลือตัวเดียวตัวสุดท้ายที่ยังไม่ได้แกะว่ามันคือ secret หรือเปล่าเราเราได้ตัวอะไรนะ
Pineapple ครับ
Pineapple อ๋อน้องเล่นบัลเล่กับน้องหงเออ Pineapple น่ารักต่อกีวีก่อนเอาให้เสร็จ กีวี น็อต secret ลุ้นอย่าเพิ่ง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 เดี๋ยวลุ้นด้วยกันเดี๋ยวให้น็อตแกะเดี๋ยวลุ้นด้วยกันกล่องสุดท้าย กล่องสุดท้ายเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่ามันคือ secret หรือไม่ อันนี้คือน้องนอนน้องกีวีน้องนอน เฮ้ยทำไมนอนได้แต่แบบตัวที่แบบต่อครั้งเดียวจบอะทำไมพี่ได้ตัวที่แบบมันมีรายละเอียดเยอะ น้องนอนไม่มีที่นี่ อ่ะน้องนอนน้องจะนอนบนกีวี ตัวนี้น่ารักชอบตัวนี้ น้องหลับ อ่ะนอนจัดการ กล่องสุดท้าย มาลองดูซิ ขอให้เป็น secret มีดาบไหมมีดาบไหม มีดาบไหม
อะไรอ่ะบานาน่าหรอ
หืม
บานาน่าแน่นอน
ฮะ
ตัวที่สองครับ
อ้าว อ้าวเราไม่ได้ secret หรอ secret คือตัวไหนอะ
ไม่ไม่
ว้า ไม่ได้ secret อ่ะ
แกะกล่องสีขาวให้พี่โจ
แกะกล่องนี้เหรอ โจอยากได้ตัวใสเหรออันนี้คือน้อง
แม่ได้ตัวไหนนะ
Reshape อยากได้สีขาวใสตัวนี้ ตัวนี้ ตัว fading ไว้ โชว์เลย โอ้ยเหมือนลูฟี่เลยอะใส่หมวกลูฟี่ใส่เสื้อลูฟี่ โอ้น้องบานาน่า ตั้ง เดี๋ยวอันนี้แกะ Reshape ที่จุ่มมาหนึ่งตัวนะน้อง Reshape
มีกี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอเคอีกหนึ่งตัวเป็นสิบ
สรุป สิบ สรุปยกกล่องลาบูบูเซตมิกฟุต The Monster Foot ไม่ได้ secret จ้าแต่ได้ครบทุกคอได้ครบทุกแบบในนี้นะสิบสองตัวแต่ไม่ได้ secret จบละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองตัว ว้าว ลุ้น
ใช่แหละ
ผมดำเหรอ
สีสันมาก
โห
แต่น่ารักดี
โจ อ่า น้องทำอะไรอยู่อ่ะ ดูดน้ำเหรอดูดสมองตัวเอง อ๋อน้องดูดสมองตัวเองคือมีแบบสาย สายนี่แล้วก็ดูด แล้วก็ดูดเข้าปากตัวเองวนลูปต่อไป แรงมากเออน่ารัก น่ารัก อ่า เออเออน่ารักนะ ก็จริงๆอันนี้ก็น่ารักนะ เออไอไอตัวเนี้ยตัวน้องชื่ออะไรเนี่ย ชื่อน้องรีเชฟ ฮิโรโนะรีเชฟ อืมโอเค โอเคทุกคนและนี่ก็คือ อี พี พิเศษแกะลาบูบูนะกวางโจวคอลเลกชัน The Monster Food นะครับ ได้ครบสิบสองตัวแต่ไม่ได้ secret ไม่เป็นไรทุกคน เราค่อยไปจุ่มเพิ่มโอเคนะวันนี้แค่นี้ไปละทุกคนบ๊ายบาย บ๊ายบายสิ บ๊ายบาย